สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินสายมูอีกครั้งนะคะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะช่องทางเดิมเลยที่ RMUTP Live ค่ะวันนี้นะคะฝนจะพาสายมูทุกท่านนะคะไปรู้จักกับหลวงปู่เฮงค่ะซึ่งเพิ่งจะมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญของท่านไปนะคะซึ่งหลวงปู่เฮงนั้นก็เป็นเกจิดังตำนานอีสานใต้นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยมีเลขเด็ดมาบอกต่อกันด้วยค่ะสำหรับพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่เฮงนะคะเกจิดังตำนานอีสานใต้เนี่ยมีขึ้นเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะที่วัดพัฒนาธรรมารามค่ะหรือว่าวัดบ้านด่านช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งคุณเอพุทธศิลป์นะคะผู้จัดสร้างเหรียญวัตถุมงคลรุ่นเจริญพร8รอบหลวงพ่อเฮงปะภาโสก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีพราหมณ์นะคะบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญวัตถุมงคลในช่วงบ่ายค่ะซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีพราหมณ์นะคะก็ได้มีการจุดประทัดจำนวนหลายนัดด้วยกันก่อนที่แน่นอนเลยนะคะเหล่าบรรดาคอเลขเด็ดทั้งหลายนะคะก็จะไปส่องเลขกันนะคะซึ่งวันนี้บอกเลยว่าใครที่ได้ฟังวันนี้นะคะฝนมีเลขเด็ดมาฝากกันด้วยสำหรับเลขหางประทัดนะคะก็จะเป็นเลข317 กับ 56 ค่ะทำให้นักเสี่ยงโชคนะคะก็ไม่พลาดเลยที่จะนำเลขดังกล่าวเนี่ยไปเสี่ยงโชคกันในงวดวันที่ 1 เมษายนที่กำลังจะมาถึงนี้แต่ว่าบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่าเลขเด็ดเหล่านี้ที่ฝนนำมาบอกต่อกันอยู่ในวิจารณญาณของแต่ละท่านแต่ละบุคคลอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละท่านด้วยนะคะส่วนในช่วงบ่ายค่ะเวลา 13 นาฬิกาค่ะหลวงปู่เฮงนะคะก็ได้เป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญวัตถุมงคลนะคะรุ่นเจริญพร8รอบหลวงพ่อเฮงประภาโสค่ะโดยมีหลวงปู่เฮงประภาโสนะคะเป็นประธานนั่งปรกอธิษฐานจิตร่วมกับพระเกจิคณาจารย์อีก15รูปด้วยกันอย่างเข้มขลังทีเดียวท่ามกลางประชาชนพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ชายแดนไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและก็ชาวกัมพูชานะคะแล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะที่มาเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากซึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีพุทธาภิเษกค่ะเอพุทธศิลป์นะคะก็ยังได้ถวายปัจจัยกับหลวงปู่เฮงประภาโสจำนวน 13,500 บาทนะคะพร้อมกับมีการแจกข้าวสารนะคะจำนวน 3,000 กิโลให้กับประชาชนที่มาร่วมงานอีกคนละ 2 กิโลกรัมด้วยกันรวมทั้งยังมอบธนบัตรขวัญถุงนะคะให้อีกคนละ100 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 200,000 บาทด้วยกันยังไม่พอเท่านั้นนะคะนอกจากแจกข้าวแจกเงินแล้วยังมีการแจกเหรียญวัตถุมงคลรุ่นดังกล่าวด้วยอีกจำนวน 2,500 เหรียญโดยมีประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชานับพันเลยนะคะต่างกลูแห่เข้าไปรอรับเหรียญด้วยความศรัทธาหลวงปู่เฮงเป็นอย่างยิ่งท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดเลยนะคะสำหรับในช่วงนี้ ในพื้นที่หลายๆพื้นที่ของกรุงเทพมหานครรวมถึงทั่วประเทศไทยเองนะคะก็จะมีอากาศที่ร้อนทีเดียวแต่ว่าประชาชนผู้มีจิตศรัทธานะคะก็ ยังคงเดินทางไปที่นี่อย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะทีนี้ฝนอยากจะพาให้คุณผู้ฟังนั้นมารู้จักกับหลวงปู่เฮงกันให้มากขึ้นหลายๆคนอาจจะแบบรู้จักท่านอยู่บ้างแล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้จักแล้วก็ยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยวันนี้ฝนจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าหลวงปู่เฮงนั้นคือใครแล้วก็ทำไมถึงได้เป็นตำนานเกจิชื่อดังแห่งอีสานใต้กันค่ะหลวงปู่เฮงประภาโสนะคะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมารามหรือว่าวัดบ้านด่านช่องจอมนะคะสิริอายุ 96 ปีค่ะซึ่งเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภของแดนดินถิ่นอีสานใต้เลยนะคะท่านเกิดเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2470 ปีเถาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นชาวกัมพูชาแต่ว่าได้อพยพมาอยู่ในประเทศไทยในสมัยที่ฝรั่งเศสปกครองค่ะโดยย้ายมาอยู่นะคะหมู่บ้านปราสาทที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์หลังจากนั้นนะคะก็ประกอบอาชีพทำสวนทำนามีพี่น้องด้วยกัน 13 คนค่ะเป็นบุตรคนที่ 7 นะคะในวัยเด็กของหลวงปู่เฮงค่ะอายุสักประมาณ 13-14 ปีพระอาจารย์เชิดธรรมกโรนะคะลูกพี่ลูกน้องของหลวงปู่เฮงค่ะเดินทางธุดงค์มาจากประเทศกัมพูชานะคะได้เข้ามาเยี่ยมญาติพี่น้องที่ประเทศไทยโดยท่านบอกว่าจะเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆนะคะก่อนที่จะได้ไปขอกับแม่ของท่านโดยขอให้น้องเนี่ยได้ตามไปด้วยและจะได้สอนให้แล้วก็หัดให้เรียนเขียนอ่านหนังสือทำให้ได้ศึกษาอักขระขอมศาสตร์วิชาแขนงต่างๆนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ โดยหลวงปู่เฮงนะคะศึกษากับพระอาจารย์เชิดพระพี่ชายแล้วก็ออกธุดงค์ไปด้วยเสมอค่ะจนมาถึงอายุ 15 ปีนะคะท่านก็ได้กลับมาบ้านแล้วก็ได้บวชเรียนเป็นสามเณรค่ะเรียนภาษาไทยภาษาขอมแล้วก็ภาษาบาลีเพิ่มเติมจนสอบได้นักธรรมโทค่ะและเมื่ออายุได้ 21 ปีนะคะท่านก็ไปเป็นทหารที่กรมทหารม้าจังหวัดลพบุรีเลี้ยงม้าขี่ม้าอย่างนั้นไปอยู่ 3 ปีด้วยกันหลังจากที่ปลดประจำการแล้วนะคะก็ออกเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยค่ะช่วงชีวิตหนึ่งของท่านนะคะก็ท่องเที่ยวไปทั่วเลยแล้วก็ไปอยู่ที่ประเทศกัมพูชาด้วยค่ะจนกระทั่งมาถึงในปีพ.ศ.
2495 นะคะก็ได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีได้มีโอกาสพบกับหลวงพ่อคงวัดสัพพรสนะคะก็เลยตัดสินใจบวชอีกครั้งหนึ่งค่ะหลวงพ่อคงนะคะก็ได้ถ่ายทอดวิชาวิทยาคมนะคะอักขระเลขยันต์ภาษาขอมเขียนผงลบผงสักยันต์และคาถาต่างๆมากมายเลยโดยเฉพาะคาถาคงกระพันชาตรีย่นระยะทางค่ะซึ่งท่านเองก็มุ่งศึกษาจนเป็นผู้ที่มีความชำนาญจนกระทั่งหลวงพ่อคงนะคะไว้ใจให้เขียนยันต์แล้วก็อักขระแทนด้วยแล้วก็ได้เข้าร่วมปลุกเสกด้วยนะคะในปีพ.ศ. 2532 ค่ะหลวงพ่อคงมรณภาพลงจึงได้แต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดวังสัพพรสแทนค่ะแต่ว่าหลวงปู่เฮงนะคะก็อยู่ได้เพียงแค่6พรรษาเท่านั้นท่านก็ขอลาออกแล้วก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายได้กลับมาที่บ้านเกิดค่ะแล้วก็อยู่จำพรรษาที่วัดบ้านด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์มาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ หลวงปู่เฮงนะคะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวอีสานใต้แล้วก็ชาวกัมพูชาแถบชายแดนนะคะให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากโดยท่านเป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมนะคะยามได้รับกิจนิมนต์ไปงานบุญต่างๆก็ไม่เคยปฏิเสธเลยถึงแม้ว่าท่านจะอายุย่างเข้าสู่วัยชราแล้วถ้าหากว่าเทียบกันแล้วนะคะกับคนที่อายุทั่วๆไปเหมือนกับท่านนะคะอายุสัก90ขึ้นไปเนี่ยบางคนก็อาจจะมีอาการหลงลืมไปบ้างแล้วนะคะบางคนก็อาจจะเดินไม่ได้แล้วแต่ว่าท่านเองก็ยังคงมีสุขภาพที่ดีอยู่นะคะโดยท่านจะเดินทางนะคะเข้าร่วมพิธีอยู่เสมอเลยไม่ว่าใครที่ได้ไปนิมนต์ท่านมานะคะแล้วก็ท่านเนี่ยก็จะเดินทางไปถึงสถานที่งานก่อนเวลาเป็นประจำเลยส่วนกิจนิมนต์ในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลตามวัดต่างๆนะคะท่านก็จะเดินทางไปร่วมพิธีอยู่เสมอเช่นเดียวกันแม้ว่าจะใกล้หรือว่าไกลนะคะหรือว่าเหน็ดเหนื่อยเพียงใดก็จะมีความสุขที่ได้ปฏิบัติเช่นนั้นค่ะศิษย์ผู้คอยดูแลปรนนิบัตินะคะก็ไม่สามารถที่จะทัดทานอะไรท่านได้เลยส่วนทางด้านของวัตถุมงคลที่อธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นนะคะก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์เล่าขานกันมาทำให้บรรดานักสะสมนิยมพระเครื่องวัตถุมงคลนะคะต่างก็เสาะแสวงหามาบูชาครอบครองติดตัวเกียรติคุณบารมีนะคะรวมทั้งพุทธคมและพลังจิตของท่านทำให้ได้รับการยกย่องนะคะว่าหลวงปู่เฮงนั้นเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสุรินทร์และแดนดินถิ่นใต้กันอีกด้วยละค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของหลวงปู่เฮงนะคะที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามท่านมาบ้างแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยทราบประวัติของท่านมาก่อนนะคะว่าท่านมีชีวิตความเป็นมายังไงนะคะซึ่งวันนี้ฝนก็ได้รวบรวมนำมาเล่าให้ฟังกันแล้วแล้วก็ได้บอกถึงเลขเด็ดของท่านด้วยนะคะเป็น เลขเด็ดจากไม่ใช่เลขเด็ดของท่านนะคะ ก็จะเป็นเลขประทัดนะคะ ในพิธีบวงสรวงนะคะ พุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่เฮงสำหรับใครที่อยากจะลองเสี่ยงโชคดูนะคะ ก็ลองนำตัวเลขเหล่านี้นะคะ ไปลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันดูได้นะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะว่าจะสามารถมีโชคมีลาภในช่วงนี้หรือเปล่ายังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ